สวัสดีครับเด็กๆนะครับกลับมาพบกับคุณครูนิพนธ์รักรุ่งนะครับเช่นเคยในวันนี้เราก็จะเรียนกันต่อนะครับในส่วนของการวิเคราะห์คุณค่านะครับเนื้อหาด้านต่างๆว่าจะเป็นคุณค่าทางด้าน วรรณศิลป์คุณค่าด้านเนื้อหานะครับอย่างไรก็ดีเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้คุณครูจะสอนอะไรเกี่ยวกับเรื่องพระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อสมุทรนะครับมาตั้งใจเรียนกันเลยครับเด็กๆ คุณค่าด้านเนื้อหานะครับเรามาดูครับทำให้เรารู้จักนะครับสัตว์น้ำหรือว่าสัตว์ต่างๆนะครับนี่ปรากฏในเรื่องนะครับเช่นฉลามนะครับชนาพิมพากระโห้ม้าน้ำแล้วก็มังกรในที่นี้นะครับซึ่งจะมีความหมายอยู่3อย่างได้แก่นะครับความหมายที่1ก็คือสัตว์ในนิยายจีนนะครับแล้วความหมายที่2เนี่ยก็คือปลาไหลทะเลนะ ความหมายที่3หมายถึงกุ้งมังกรนั่นเองนะครับเด็กๆคุณค่าในเนื้อหาต่อไปนะครับวรรณคดีไทยเรื่องพระอภัยมณีนะครับนอกจากจะทำให้ผู้อ่านนะครับได้รู้จักเกี่ยวกับสัตว์น้ำชนิดต่างๆแล้วนะฮะ เนื้อหานะครับยังแสดงให้เห็นถึงความแตกต่าง ความแตกต่างอย่างไรวรรณกรรมทั่วไปสมัยนั้นนะครับก็คือนิยมใช้ฉากทางบกนะแต่เรื่องพระอภัยมณีนะครับ นิยมนะครับในใช้ฉากที่เป็นทางน้ำนะเช่นในถ้ำใต้น้ำที่พระอภัยมณีอยู่กับนางผีเสื้อสมุทรถูกไหม ทะเลนะครับเกาะนะครับต่างๆ คุณค่านะครับทางด้านวรรณศิลป์นะครับเด็กๆในที่นี้คือนะครับมีการสัมผัสนะครับสัมผัสสระ อุ สระอำนะครับสระไอ ไม้ม้วนนั่นเองใช่ไหม ให้หมกมุ่นใช่ไหมคุณมุ่นคุณใช่ไหมคล้ำนะน้ำใช่ไหม แล้วก็ ในนะครับใจนะเห็นไหมสังเกตดู สัมผัสพยัญชนะนะครับก็คือชนากอยู่คู่ชนากไม่จากคู่ขึ้นฟองฟูพ่นฟองละอองฝน ในที่นี้ก็คือการใช้สัมผัสพยัญชนะ พยัญชนะคือฟอฝันนั่นเองนะไหมฟองฟูพ่นฟองเห็นไหม นะครับคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์นะครับในการซ้ำคำนะครับชนากอยู่คู่ชนากไม่จากคู่เห็นไหมชนากกับชนากคู่คู่เห็นไหม ในที่นี้ก็คือซ้ำคำคำว่าชนากกับคำว่าคู่เห็นไหมอันนี้เราก็จะเห็นในเรื่องของการซ้ำคำนะครับ อุปมานะครับก็คืออสุรีผีเสื้อเหลือจะอดแค้นโอราวกับไฟไหม้มังสา ราวกับใช่ไหมอุปมานะครับราวกับในที่นี้ก็คือเปรียบเทียบก็คือนางผีเสื้อนั้นแค้นลูกมากนะครับเหมือนกับมีไฟมาไหม้เนื้อหนังของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นลักษณะของการอุปมานั่นเองนะครับ คุณค่าในวรรณศิลป์ต่อมานะครับอันนี้ก็ตรงตัวเลยใช่ไหมสัตว์ในน้ำจำแพ้แก่ผีเสื้อเปรียบเหมือนเนื้อพยัคฆ์ให้ชักหลัง อย่าเกรงภัยในชนที่วนวัง ขึ้นนั่งยังบ่าข้าจะพาไปเห็นไหมเหมือนนักเรียนสังเกตคำว่าเหมือนใช่ไหมเหมือนนะครับในที่นี้ก็คือเปรียบว่าสัตว์น้ำที่แพ้นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยเหมือนกับเนื้อที่แพ้กับ พวกเสือพวกอะไรเหล่านี้นะครับ คุณค่านะครับวรรณศิลป์ในเรื่องของการอุปลักษณ์นะอุปลักษณ์ในส่วนการอุปลักษณ์ก็คืออันเทวันนั้นคือมัจจุราชนะครับคือเห็นไหมคือ คำว่าคือเนี่ยโดยการอุปลักษณ์นะคือเห็นเด่นชัดเลยตรงกับการเปรียบว่าเทวดาคือมัจจุราชนะจะหมายมาดเอาชีวิตริษยาแล้วเสแสร้งแกล้งทำบีบน้ำตาอนิจจาใจหายเจียวสายใจเห็นไหมขณะนี้ก็คือในตอนที่พระอภัยมณีนะครับคุยกับนางผีเสื้อสมุทรตอนที่นางผีเสื้อสมุทรฝันร้ายนั่นเองนะ อธิพจน์นะคือการกล่าวเกินจริงนะครับว่าท้องทะเลไหมที่แสนกว้างใหญ่นั้นแทบจะถล่มทลายนะครับเพราะว่าความโกรธความโมโหของนางผีเสื้อสมุทรนะลักษณะแบบนี้เรียกว่าอติพจน์นั่นเองนะครับเด็กๆสัตพจน์ก็มีนะจะเหลียวดูสุริแสงเข้าแฝงเมฆ ให้วิเวกหวาดองค์พระทรงโฉมฟังสำเนียงเสียงคลื่นดังคลื่นโครมนะยิ่งทุกโทมนัสลึกไทยทวีในที่นี้ก็คือมีการใช้สัตพจน์ในเรื่องของการ เลียนเสียงธรรมชาติใช่ไหมอึกกระทึกคึกโครมนะครับเลียนเสียงธรรมชาตินั่นเอง นะครับ ดูต่อสวรจนีมีพงกษัตริย์ทัศนา นางเงือกน้อยดูชะแลมแช่มเฉลา โทษ <laughs> ดูชะแลมโฉมเฉลาเท่าเผ้าผม ประภัยพักลักล้ำล้วนคำคมนะ ทั้งเนื้อนมนวลเปล่งออกเตร่งสวง ขนงเนตรเกศกรอ่อนสะอาด ดังสุรางนางนาฏในวังหลวง พระเพลินพิษคิดหมายจะเสียดายดวงแล้วหนักหน่วงนึกที่จะหนีไปในที่นี้ก็คือการชมโฉมนั่นเองชมโฉมนะครับเสารจนีคือการชมโฉมชมโฉมใครล่ะชมโฉมนางเงือกว่านางเงือกเป็นไงมีความสวยมีความงามไม่ว่าจะเป็นหน้าตาที่คมขำหรืออย่างเนื้อที่มีความ สีนวลเปล่งประกายอะไรอย่างเงี้ยคิ้วใช่ไหมคิ้วสวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับลักษณะนี้คือการชมโฉมนั่นเอง นะครับ พิโรธวาทังนะครับอสุรีผีเสื้อเหลือจะอดแค้นอดราวกับไฟไม่มังสาช่างหลอกหลอนผ่อนผันจำนันจาแม้นจะว่าโดยดีเห็นไม่ฟังจะจับไว้ให้พ่อให้พาไปหาพ่อนะครับแล้วหักคอเสียให้ตายเมื่อภายหลังโปรดตวาดผาดเสียงสำเนียงดังน้อยหรือยัง นะฮะ ยกเยกนะยกเยก เด็กเกเรในบทข้างต้นนี้แสดงให้เห็นถึงความโกรธความแค้นของนางผีเสื้อสมุทรนั่นเองที่มีต่อลูกตัวเองก็คือสินสมุทรนะครับ สารปังคพิสัยนะครับก็คือสินสมุทรสุดแสนสงสารแม่ ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหลจึงกราบครานมารดาแล้วว่าไป จะเข้าใกล้ทูลหัวลูกกลัวนะบทประพันธ์ข้างต้นนี้แสดงให้เห็นถึงความเศร้าใช่ไหมเศร้า สินสมุทรก็เห็นแม่แล้วเป็นไง รู้สึกสงสารแม่นะสงสารแม่ผีเสื้อนะครับผู้ที่เป็น ผู้ให้กำเนิดนั่นเองนะครับ บรรยายโวหารก็จะพูดในเรื่องของ กระโดดโครมโถมว่ายสายสมุทรอุตลุดดำด้นเที่ยวค้นหาไม่เห็นหัวคว้าไปได้แต่ปลาควักลูกตาสูบเลือดด้วยเดือดดาล นะเป็นไงบรรยายให้เห็นโอ้โหความโหดร้ายความ เห็นภาพชัดเจนว่า นางก็มีความที่ว่า มีความมานะและมีความโกรธด้วยในขณะนั้นนะ พรรณนาโวหารมีนะครับอียักษาตาโตโมโหมากรูปก็กากปากก็เปราะไม่เหมาะหมิง ดมสองข้างอย่างกระโปรงดูตรงเตง หัวของเองเขาไม่ เขาผัวของเองเขาระอาไม่น่าชม นอกจากมีการบรรยายโวหารแล้วก็ยังมีการพรรณนาอีกใช่ไหมเพื่อเห็นภาพว่าโอ้ยนางยักษ์มันมีรูปร่างยังไงใช่ไหมอันนี้เป็นส่วนที่ พระฤาษีใช่ไหมหรือพระโยคีนะครับด่านาง อะไรผีเสื้อสมุทรนั่นเองคุณค่าทางด้านสังคมอย่างที่บอกไปมีแนวคิดเรื่องของความรักนะครับพระอภัยมณีเนี่ยนั้นนะคะถูกบังคับขืนใจถ้าเป็นสมัยก่อนเรียกว่าคุมถุงชนแต่นี่ไม่ได้คุมถุงชนนะโดนขืนใจ โดนขืนใจเอาผู้หญิง ไม่ใช่ผู้หญิงโดนขืนใจแล้วนี่ผู้ชายโดนขืนใจให้ไปอยู่กับนางผีเสื้อสมุทร โดยจริงๆแล้วพระอภัยมณีเนี่ยไม่ได้มีความรักนางผีเสื้อแม้แต่น้อยแต่ว่าพระอภัยมณีเนี่ยก็อธิบายแก่นางผีเสื้อสมุทรว่าพระองค์กับนางผีเสื้อเนี่ยเป็นต่างเผ่าพันธุ์กัน นางผีเสื้อเป็นยักษ์ พระอภัยมณีเนี่ยเป็นมนุษย์อยู่ร่วมกันไม่ได้ แนวคิดเรื่องความรักนะครับ จึงจำร้างห่างห้องให้น้องโกรธจงงดโทษพี่ยาอัจฉาใสแม้นไปได้ก็จะพาแก้วตาไปนี่จนใจด้วยนางต่างตระกูล พี่มนุษย์สุดสวัสดิ์เป็นชาติยักษ์ จงคิดหักความสวัสดิ์ให้ขาดศูนย์ นะ กลับไปอยู่คูหาอย่างอาโดจงเพิ่มพูนภาวนารักษาธรรมสังเกตนักเรียนสังเกตดีๆพี่มนุษย์สุดสวัสดิ์เป็น พี่มนุษย์นะพี่เป็นมนุษย์ใช่ไหมน้องเป็นอะไรเป็นยักษ์ใช่ไหมอยู่คนละต่างเผ่าพันธุ์เรารักกันไม่ได้หรอก ประมาณนี้นะครับ แนวคิดต่อไปก็คือในเรื่องของการเสียสละนะครับจากในเรื่องเราก็จะเห็นว่าพระอภัยมณียอมเสียสละชีวิตตนเองเพื่อที่จะให้ผู้อื่นทำไม รอดชีวิตดังคำกรต่อไปนี้นะครับ จะไปไหนไม่พ้นผีเสื้อน้ำวิบากกรรมก็จะสู้อยู่เป็นผีท่านส่งเราเข้าที่เกาะละเมาะนี้แล้วรีบหนีไปในน้ำแต่ลำพังเห็นไหมนี่คือการเสียสละของพระอภัยมณีนั่นเอง นะครับ ต่อไปเป็นแนวคิดต่อไปก็คือในเรื่องของ ความมีเมตตา จากภายในเรื่องนี้เนื้อเรื่องนี้ก็จะเห็นความมีเมตตาของใครเอ่ยพระโยคีนั่นเองที่มีต่อพระอภัยมณีนะครับ มาดูบทประพันธ์หรือบทกลอนนั่นเอง พระโยคีมีจิตคิดสงสาร จึงว่าท่านหนีตายหมายมาหา เราลงมาคอยช่วยด้วยเมตตาแต่กิจจาไม่กระจ่างยังคลางแคลงนี่เป็นความเมตตาของพระโยคีนั่นเอง นะครับ แนวคิดในเรื่องต่อไปก็คือ เป็นแนวคิดที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงนะครับผู้ที่เป็นภรรยานะครับต้องทำไมเคารพไหมเคารพสามีนะครับเคารพสามีซึ่งสมัยก่อนใช่ไหมแล้วนะเคยพูดแล้วในระบบของปิตาธิปไตยใช่ไหมแต่อันนี้เป็นผู้หญิง
ซึ่งเป็นเรื่องราวนะครับที่กล่าวถึงนะครับผู้หญิงหรือว่าเป็นภรรยานะครับ ดังบทกลอนนะครับที่จะยกตัวอย่างที่พูดถึงนะครับแนวคิดในเรื่องของผู้หญิงหรือผู้ที่เป็นภรรยาจะต้องเคารพผู้ที่เป็นสามีนะครับสามีก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้ที่คอยดูแลเอาใจใส่เราเนาะ แนวคิดในเรื่องของผู้หญิงนะครับผู้ที่เป็นภรรยาต้องเคารพสามีนะครับ จากตัวบทจึงก้มกราบบาทบงพระทรงศักดิ์แล้วนางยักษ์เล่าตามเนื้อความฝันไม่เคยเห็นเป็นวิบัติอัศจรรย์เชิญทรงทานช่วยทำนายร้ายหรือดีนะครับแนวคิดในเรื่องของความเชื่อเรื่องความฝันนะครับภายในเนื้อเรื่องนะครับจะเห็นได้อย่างชัดนะครับก็คือในเรื่องของความเชื่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องความฝันนะครับแสดงออกผ่านตัวละครก็คือนางผีเสื้อสมุทรนะครับที่ยอมทำตามคำทำนายนะครับของพระอภัยมณีดังคำกรที่จะยกนะครับให้พวกเราเห็นนะครับดังต่อไปนี้นะครับนางผีเสื้อเชื่อถือหรือประนดพระทรงยศจงช่วยชุบอุปถัมภ์ ตามตำราสารพัดไม่ขัดคำ ช่วยแนะนำอนุกูลอย่าสูญใจ นะครับแนวคิดนะครับในเรื่องความเชื่อของกฎแห่งกรรมความเชื่อของกฎแห่งกรรมเนี่ยปรากฏให้เห็นนะครับตามที่พระโยคีนะครับสั่งสอนนางผีเสื้อสมุทรให้กลับไปยังถ้ำของตนเองเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีเวรกรรมต่อกันนะครับดังบทกลอนที่ว่านะครับ จะยกตัวอย่างให้เราเห็นได้ดังนี้นะครับ ฝ่ายโยคีมียศพจนาถให้โอวาทนางยักษ์ไม่หักหาน จงตัดบ่วงห่วงใยอาลัยลานอย่าปองผลาลูกผัวของตัวเลยนะครับก็นี่ก็เป็นแนวคิดนะครับเรื่องของความเชื่อนะครับกฎแห่งกรรมนะครับเด็กๆนะครับแนวคิดในเรื่องของความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์นะครับภายในเรื่องนะครับก็ปรากฏความเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ตรงที่โยคีร่ายคาถาป้องกันไม่ให้นางผีเสื้อสมุทรนะครับตามเข้ามายังเกาะแก้วพิสดารได้นะครับดูได้จากตัวบทนะครับ เราลงเลขเสกทำไว้สำเร็จนะครับ ดังเขื่อนเพชรพูดปีศาจไม่อาจใกล้มันอยู่แต่ห่างๆช่างเป็นไรทำไม ทำไม่ได้นัดดาเจ้าอย่ากลัว นะครับมาดูข้อคิดจากเรื่องนะครับความรักนะครับที่ไม่ได้จากความสมัครใจของทั้งสองฝ่ายเนาะยากที่จะคู่ครองอยู่ร่วมกันเห็นได้จากชีวิตคู่ของพระอภัยมณีนะครับที่โดนบังคับขืนใจนะครับให้มาอยู่ร่วมกับใครเอ่ยนางผีเสื้อสมุทรใช่ไหมในที่สุดแล้วก็ไม่สามารถนะครับที่จะอยู่ร่วมกันได้นะครับ ข้อคิดนะครับข้อต่อไปก็คือการพลัดพรากจากสิ่งที่รักทำให้เกิดความทุกข์เช่นเดียวกับนางผีเสื้อสมุทรที่ต้องพลัดพรากจากพระอภัยมณีทำให้นางผีเสื้อสมุทรเสียใจนะครับเป็นอย่างมาก การมีสติปัญญาไม่ว่าจะเป็นพระอภัยมณีเงือกเฒ่าหรือสินสมุทรต่างก็มีสติปัญญามีความสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับต่อไปนะครับเรามาดูในเรื่องของเกร็ดความรู้เนาะเกร็ดความรู้นะครับของเรื่องนะครับเขาบอกว่านะครับจากครูทอมคำไทยนะครับ 2559 อ้างในสุจิตวงเทศนะครับ 2550 นะครับได้วิเคราะห์ว่าสิงขรเนี่ยในที่นี้นะครับหมายถึงช่องสิงขรบริเวณฝั่งตะวันตกของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สถานที่นี้นะครับก็คือที่ที่พระอภัยมณีนะครับเป่าปี่แล้วก็ถูกนางผีเสื้อสมุทรลักพาตัวไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนาะเราก็ได้เรียนในส่วนของ คุณค่านะครับจากการวิเคราะห์นะครับทางด้านเนื้อหานะครับด้านต่างๆโอ้โหวันนี้ได้ทั้งเก็บความรู้ได้ทั้งความรู้ต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับ ใน EP นี้เนาะก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่นะครับ ใน EP หน้านะครับขอให้พวกเรานะครับ รักษาสุขภาพด้วยไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ